สวัสดีครับพวกเราภูพาเวลครับผมวันนี้เราอยู่กับ
สวัสดีครับพวกเราภูพาเวลนะครับ คนหล่อขอทำดีปี
อ่า
สิบเจ็ด
ปี สิบเจ็ด นะครับ Pass the Love Forward ทำความดีด้วยหัวใจ
Pass the Love Forward ทำความดีด้วยหัวใจส่งผ่านด้วยความรัก <laughs> นี่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะครับ
อ่า ความรักความรักให้ให้กับนี่ ครับผม
บ้านแห่งความหวัง
คือวันนี้เราจะมาแจกของขวัญให้น้องๆ
ใช
เล็กๆน้อยๆเป็นนิทานให้น้องๆได้อ่าน
่ อ่าอันนี้เป็น
แล้วนอกจากนั้นเรายังมีอย่างอื่นอีกนะ ดู
ของเล่นนี่มีมันเป็นของเล่นด้วยนะนี่
เสื้อ ของเล่น
<laughs> เอ
เพราะว่าที่นี่น้องๆเยอะมาก
อ
เราก็อยากมาแจกของเล่นให้น้องแบบได้เล่นกันทุกคนแหละ
อ่านี่
อ่า มีของเล่น มีเสื้อ
นี่
นี่นะครับเสื้อ
ว้า
บอกเลยว่าน้องใส่นี้ feel street นะ oversize เลยนะ
อ่าเป็นแบบ oversize เลยนะพอดีแต่ถ้าเราถ้าเราใส่ล่ะ
<laughs> รัดเป็น crop
<laughs>
<laughs> อ่ะ นอกจากนั้นเรายังมีอาหารที่เราจะมามอบให้น้องๆ
ใช่เราจะมา
เนี่ย เราลงมาจากรถเนี่ย น้องๆเขาวิ่งเข้าหาเลยนะ เขาแบบน่ารักกันมากๆว้ายอันอันนี้น้องภู
ทำอย่างนี้ว้า ย <laughs>
โอเค เราไปดูน้องๆกันดีกว่า
ครับผม
ฮัลโหล
เฮ้ย
อยากฟังนิทานไหม อยากฟังไหม อยากฟังไหม ลกไหมครับ
ลกไหมลกไหม หนูดีเลยร้องไห้เสียใจมาก
อยู่ดีร้องไห้แล้ว
เง <laughs> อ่า ยกมือยกมือ ตอบคำถามให้ได้นะตอบคำถามนะ
ไป
เด่น
ไปไหมเปล่า
เด่นเออ
งาม
นี่ไงหมีภู
อร่อยไหม
อืม นะ
วันนี้บอกว่าขอป้อนหน่อย มีอ้อนให้ป้อนด้วย ตอนนี้คือน้องทานข้าวเสร็จแล้วตอนนี้กำลังจะกินของหวานกันแล้วนะครับ
ทุกคนอิ่มท้อง ใช่ของหวานของเราก็คือไอติม
ไอติมบางคนคือแบบเร่งแล้วนะ
นี่
พี่หนูขอไอติมหน่อย
นี่
คนนี้เร่งสุด
อยากกินไอติมเหรอ
<laughs>
อยากกินไอติม
นี่ไอติมวันนี้นะครับ นี่นี่นี่
นี่
ให้ดูเซิร์ฟเซิร์ฟ
อยากได้อันไหนเอาสีไหน เอาอีกไหมเอาอีกไหม อิ่มแล้ว
แล้ว
เว้ย
ตอนนี้เรามาห้องน้องอนุบาลแบบเล็กมากอายุแบบบางคนแบบสามเดือนเอง
เออ เห็นปะ ชื่อน้องทีน่าขวบขวบวันนี้ด้วย
ทีน่าอายุหนึ่งขวบแล้ว
ขวบวันนี้ด้วย วันเกิด
Happy birthday
Happy birthday to you
Day to you เอ๊ะอะไหวนะ
Happy birthday to you
Day to you เอ๊ะ
โอ้โห
หมดแล้ว
หมดแล้ว อยากกินอีกเหรอ โอ้โห สนุกสนานเฮฮา
สนุกสนาน บอกเลยว่าพวกเราเนี่ยไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วพอได้มาปล่อยจอยแบบนี้กับน้องๆก็ถือว่าเออเป็นโอกาสที่เรา
เหมือนเป็นแบบมา รับรอยยิ้มเหมือนกัน
อ่า
น้องๆเขาสดใสมาก
สดใสตอนนี้เราก็ได้ ให้น้องๆเนี่ย
ส่งน้องๆเข้าอาบน้ำนอนอ่า
อาบน้ำนอนแปรงฟันเพราะเมื่อกี้หลายคนนะเติมช็อกโกแลตไปเยอะมากนะ
เมื่อกี้โอ้โห กินกันหมด
แอบซนอยู่นะเพราะว่าขอข้าวนิดเดียวแต่ว่าช็อกโกแลตเยอะ
ก็ยินดีครับที่ อย่างน้อยเราก็ได้มีโอกาสมาให้ในสิ่งที่เราแบบ มีแล้วก็ให้น้องๆที่เขาเนี่ยอาจจะมีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นได้มีความสุขเหมือนกับเด็กคนอื่นเขาแล้วก็ให้เขามีรอยยิ้มแบบนี้แหละให้สนุกแบบนี้ไปเรื่อยๆก็
ใช่ ครับ
ดีใจเหมือนกันที่เห็นรอยยิ้มของน้องๆครับ
เอาจริงมันเหมือนเป็นแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่าการที่เราทำแบบนี้มันก็ทำให้น้องๆเนี่ยเขามีความสุขไปเลยหนึ่งวันเต็มๆทำให้เขาแบบเออมีของเล่นเล่นไปตลอดทั้งปีก็ได้นะครับ
ก็ขอฝากนะครับ คนหล่อขอทำดีปี สิบเจ็ด นะครับ Pass the love forward
Pass the love forward ครับทำความดีด้วย
ทำความดีด้วยหัวใจส่ง่ต่อด้วยความรัก
นี ส่งต่อไปเลยจ้าเจอกันปีที่สิบแปดเลย
เจอแน่นอนปีที่ สิบแปด